ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ คือดาวน์0บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 785,000 บาทนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้ฝนคิดเรทดอกเบี้ยพิเศษให้เลยนะคะ 785,000 บาทนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,800 ค่ะ 74 งวด แล้วก็ประมาณ12,000 12,000 นิดๆ12,000ต้นๆ ประมาณ 84 12,000ต้นๆ อยู่ที่ 84 งวดนะคะ ก็ลดหลั่นกันไป ใครอยากดาวเท่าไหร่ มีงบดาวเท่าไหร่ อยากรู้ว่าเรทผ่อนเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่อย่างเงี้ย ทักเข้ามาหาเซลล์ฝนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเซลล์ฝนอะจะทำเป็นเรทราคาผ่อนให้ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะออกรถจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ ออกรถจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ 2 อย่างนะคะ 2 อย่างแบบนี้เนาะ2อย่างก็คือ 1 ประกันตัวรถนะคะ ประกันป.1 นะคะ ถ้าเป็นปี 16 เนาะราคา